การฝึกฝนเพื่อการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ คือการ mindset ชีวิตหรือการวางโปรแกรมจิตของเราไปสู่ ความสำเร็จอันลึกซึ้งนั่นเอง จิตวิญญาณของมนุษย์ทุกคน ล้วนแสวงหาความ ล้ำเลิศหรือความสมดุลในตัวเอง อย่าปล่อยให้ความโกรธหรืออย่าปล่อยให้อารมณ์ที่ขุ่นมัว ทำให้จิตวิญญาณของเราต้องเศร้าหมอง เรามีภารกิจบนโลกใบนี้ที่ยิ่งใหญ่ คือการนำพาดวงวิญญาณดวงนี้กลับบ้านเข้าสู่แสงสว่างเข้าสู่ดวงวิญญาณอันยิ่งใหญ่ อย่าแช่เชือน อย่าเว่นเว้อ อย่าใช้ชีวิตแบบมีข้อแม้หรือเงื่อนไขจนทำให้เราติดกับอยู่กับความรู้สึก หวาดหวั่น อ่อนแอหรือเปราะบาง ชีวิตที่แสนมหัศจรรย์ เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาทุกลมหายใจ เมื่อเราค้นพบ จิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ภายในตัวเราเอง ผมขอให้กำลังใจพวกเราทุกคน ที่จะข้ามผ่านช่วงเวลาสำคัญแห่ง วิกฤต ที่กำลังเกิดขึ้นในโลกใบนี้ ขอให้พวกเราทุกคน ได้ค้นพบ ความรู้สึกของหัวใจที่ยิ่งใหญ่ได้ค้นพบจิตวิญญาณที่สูงส่ง และใช้ชีวิตอย่าง รู้คุณค่าอย่างลึกซึ้งบนโลกใบนี้ นี่คือ Super Tuning การต่อวงจรพิเศษของจิตใต้สำนึกอันเป็นปฏิบัติการ ล้ำลึกของ จิตใต้สำนึกในโลกยุคใหม่ ซึ่งเราทุกคนจะต้อง ค้นพบ ฝึกฝนและเรียนรู้ร่วมกันใน กระบวนการแห่งการหล่อหลอมตัวเองสู่ ความล้ำเลิศของชีวิต ด้วยการ ใช้ กฎแห่งแรงดึงดูด สั่นสะเทือนอานุภาพของจิตใต้สำนึกสู่ สิ่งที่เราปรารถนานั่นคือการเข้าสู่ ความ สำเร็จที่ล้ำเลิศในแบบที่เราเป็นผู้เลือกลิขิต ชีวิตของเรานั่นเอง รู้สึก กับดวงวิญญาณดวงนี้อย่างแท้จริง นี่คือประสบการณ์ ที่ทำให้พวกเราทุกคนได้รู้จัก และประจักษ์แจ้งในชีวิตของเรา และนี่คือการ เข้าสู่ปฏิบัติการลับ Super Tuning ในยุค New Normal ในยุควิถีชีวิตใหม่ ที่ทำให้พวกเราทุกคน ได้ค้นพบศักยภาพอันลึกลับของชีวิตผ่าน จิตใต้สำนึกนั่นเอง